สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ หมอแจนอภิมหาเศรษฐีนะคะ แจนนะคะ ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมา pick a deck นะคะ ก็คือจะมี deck ไพ่นะคะสำหรับที่1นะคะ น้องแดง น้องดำนะคะ แล้วก็น้องชมพู ในส่วนของตรงนี้ก็คือวันนี้นะคะ เราจะมาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ Watch Anytime ก็คือผู้ที่พบคลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ตลอดนะคะ ในส่วนของตรงนี้อ่านพลังงานตามหน้าไพ่ในอนาคตนะคะ เพราะว่า FC ที่รักทุกท่านนะคะ หรือว่าบุคคลใดที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าหมอแจนจะทำคลิปดีๆให้ตลอดนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือเรา แบบนั่งทำให้ชิมย้อนอดีตมากันเยอะแล้วเนาะเอาเรื่องเก่าเรื่องอะไรต่ออะไรนะคะ มาคุยใช่ไหมคะ ในส่วนวันนี้ค่ะ หมอแจนนะคะ อยากให้ได้รับรู้ในส่วนของอนาคต เพื่อเป็นการเตรียมตัวเป็นภาพรวมเป็น guideline นะคะ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็คือเดี๋ยวหมอแจนจะดูให้นะคะ เลือกกองนะคะ deck ที่ท่านชอบได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะตัวนี้เป็นพลังงานนะคะในอนาคตนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือจะมีครอบครัวและตัวคุณความรักความสัมพันธ์อนาคตคุณจะเป็นอย่างไร ความสำเร็จที่คุณจะได้มาคืออะไรบ้าง แล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เรามาเลือกกันเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ หมอขออนุญาตนะคะ เก็บไพ่ก่อน เรามาดู deck ที่1นะคะ พลังงานในอนาคตนะคะ ในส่วนของตรงนี้ดูได้ไม่จำกัดเวลานะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ พลังงานนะคะกองการ์ดไพ่ใบที่1นะคะ ครอบครัวและตัวคุณนะคะ ในอนาคตนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวของคุณนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะเป็นพลังงาน10ไม้เท้านะคะ ก็คือเป็นการทำงานที่จริงจังนะคะ แล้วก็เดอะมูนนะคะ อาจจะทำงานดึกนะคะ หนักทำงานดึก แต่ครอบครัวของคุณเนี่ยก็คือมันจะมี1ถ้วย คือ1ถ้วยเนี่ยก็คือครอบครัวนี้จะเป็นพลังงานที่แบบว่า ดูแลกันด้วยความรู้สึกความสุขทางจิตใจ การทำอาหารให้กันทานกันอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะคะ แม้จะทำงานหนักทำงานเหนื่อยไม่ว่า จะกลับบ้านมืดกลับบ้านดึกเนี่ยค่ะ ก็คือคนในครอบครัวเนี่ยก็คือหมายถึงว่าต้องดูแลอย่างดีนะคะ ในส่วนของตรงนี้มันจะมีพลังงานที่บางท่านนะคะ บางคนนะ แล้วก็จะมีไพ่9เหรียญนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ เป็นการที่บางคนในครอบครัวนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยก็คือจะเก็บตัวจะชอบอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ก็คืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะทำงานหนักนะคะก็ยังมีการทำงานหนักอยู่ บางครอบครัวนะคะ เป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ คุณอาจจะต้องออกมาอยู่คนเดียว ออกมาอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้อยู่ใกล้ครอบครัวนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์อึมครึมกับครอบครัวเนี่ยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วก็นานๆจะกลับไปบ้านไปพบกันทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ พลังงาน ความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณในอนาคตนะคะในส่วนของตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์ในอนาคต ความรักความสัมพันธ์นะคะก็คือเป็นคนรักคู่รักนะคะสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แฟนคนโสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ สามถ้วยโทษค่ะสามเหรียญนะคะสามเหรียญในที่นี้ก็คือมันจะเป็นพลังงานแบบว่า ระวังนะคะระวัง คุณหรือเขานะคะหรือความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่ะก็คืออย่าให้มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะในส่วนของตรงนี้นะ ก็คือจะมีการ ปรับใจนะคะซึ่งกันและกันนะคะในส่วนของความรักความสัมพันธ์ว่ามีสิ่งใดที่เราไม่ชอบนะคะมีสิ่งใดที่เราไม่ต้องการนะคะก็คือให้คุยกัน ในส่วนของตรงนี้มันจะเป็นไพ่ Knight of Wands นะคะ ความรักความสัมพันธ์เหมือนเริ่มต้นบางครั้งคุณไปเจอคนที่ เขากำลังจะเลิกยาขาดกับภรรยาเก่าเขาหรือกับแฟนเขานะคะแล้วมามอบความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกให้คุณนะคะในส่วนของตรงนี้นะ ยังเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะเหมือนเดิมนะก็คือต้องดูดีๆว่าเขาตัดขาดกันหรือยังนะคะในส่วนของตรงนี้ไม่อยากให้เป็นความสัมพันธ์รักที่ มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะในส่วนของตรงนี้เนาะก็คือระวังนะอันนี้อนาคตนะคะ ระวังที่จะต้องเจอแบบนี้นะคะอันนี้จะดูเป็นพวกเป็นภาพรวมโดยรวมนะคะกว้างๆนะคะไม่ใช่ดูเป็นดวงของคนใดคนหนึ่งตรงนี้คือเป็นเพียง guideline นะคะในส่วนของตรงนี้ถ้าท่านใดอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารกสิกรไทยแล้วก็หมอแจนจะดูดวงให้เป็นการส่วนตัวเป็นแบบ personal เลยนะคะจะได้แม่นยำนะคะอันนี้เป็นแบบ general reading นะคะ ในส่วนความสำเร็จนะคะในอนาคตข้างหน้า ความสำเร็จเนี่ยค่ะ คือความสำเร็จค่ะขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะคุณจะเป็นคนที่วางแผนการนะคะวางแผนมีประสบการณ์วางแผนงานได้ดีนะคะว่าสิ่งใดควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนะคะใช้เซนส์ความรู้สึกของคุณไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะอย่าให้ใครนะคะมาแบบว่าเป็นตัวชี้นำในชีวิตของคุณให้คุณเป็นคนตัดสินใจเองนะคะความสำเร็จของคุณ ในส่วนของตรงนี้นะคะมันจะเป็นไพ่5ดาบนะคะ ระวังการเอารัดเอาเปรียบนะคะ เวลาที่เราทำธุรกิจการงานอะไรระวังเราจะโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะเราต้องระวัง การงานด้านในอนาคตนะคะเราจะสำเร็จนะคะอย่าเครียดคิดวิตกกังวลคิดมากนะคะในส่วนของตรงนี้ เป็นไพ่ Six of Pentacles ก็คือพลังงานนะคะก็คือสามารถทำงานได้นะทำงานเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องพวกเสื้อผ้าหน้าผม Creative Designer อะไรอย่างเงี้ยความสวยความงามของผู้หญิงเนี่ยค่ะได้หมดขายอาหารอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะในส่วนของตรงนี้หรือว่าทำงาน ขายสินค้า เกี่ยวกับพวกออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้มีความสำเร็จเป็นไพ่10เหรียญขึ้นมาเงินทองนะคะสมบูรณ์ในอนาคตคุณสำเร็จแน่นอนนะคะกองนี้ ไพ่อยากมีคำแนะนำเพิ่มไหมคะจักรวาลนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะประจำศาสนาของตัวคุณนะคะ angel หรือว่า fairy นะคะ ก็คือมีอะไรแนะนำไหม Universe จะบอกว่าอะไรบ้างแนะนำเพิ่มเติม ในส่วนของตรงนี้นะคะก็คือมีไพ่5เหรียญนะคะในส่วนของตรงนี้ ก็คือเขาบอกว่า แนะนำเพิ่มเติมก็คือไม่ให้คุณกลับไปดึงชีวิตและจิตวิญญาณของคุณนะคะคิดวนไปเวียนมาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่โดนทอดทิ้งนะคะที่มีคนเคยทำข้างหักหลังคุณแทงข้างหลังคุณเป็นไพ่10ดาบนะคะอย่าเอาเก็บมาคิดนะคะในส่วนของตรงนี้ เป็นไพ่7เหรียญนะคะในส่วนของตรงนี้นะคุณเฝ้าคิดเฝ้ามองหาเหตุผลหาตรรกะอะไรก็แล้วแต่ว่าเอ๊ะทำไมไม่คือเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบให้ชีวิตเราเราไม่ต้องถามค่ะนะคะพลังงานจักรวาลแนะนำว่าไม่ต้องถามนะคะเพราะไม่มีคำตอบคุณก็รู้อยู่กับใจตัวเองอยู่แล้วถ้าเรามัวเฝ้าหา คำถามย้อนไปในอดีตเพื่อไปแก้ไขอดีตแล้วอนาคตเราจะเดินไปอย่างไรถูกไหมคะในส่วนของตรงนี้ อันนี้ก็คือจบกองการ์ดนะคะกอง deck ที่1นะคะน้องแดงนะ deck ที่1จบไปแล้วนะคะ เรามาดู deck ที่2กันเลยนะคะ เป็น deck น้องดำนะ พลังงานครอบครัวและตัวคุณนะคะในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง The Tower นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะในส่วนของตรงนี้ คนที่โสดอยู่นะคะคนที่เลิกลาหย่าร้างแล้วนะคะอาจจะพบรักเดทออนไลน์นะคะเป็นคนที่มามอบความรักเงินทองนะคะความสัมพันธ์ให้คุณนะคะคนนี้มาจริงมาเร็วแล้วก็มาแน่นอนค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะครอบครัว คุณอาจ จะเลิกความสัมพันธ์กับคนที่เป็นครอบครัวหรือว่าคนที่เป็นแฟนคุณที่คนคบหานะคะแล้วมา มีคนที่มามอบความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นของคุณในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะของกองน้องดำ ในส่วนของตรงนี้นะคะในอนาคตนะ ความรักความสัมพันธ์นะคะมีการเดินจากไปนะคะ มีการเดินจากไป5ดาบนะคะก็คือเป็นการโดน ก็คือต้องระวังว่าจะมีคนเดินจากไปทิ้งเราให้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายหรือว่าคนที่เข้ามาหาเรานะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือว่าเขาอาจจะเคยเลิกลาหย่าร้างมาแล้วนะคะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้เราถือถ้วยมานะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยค่ะก็คือจะมีพลังงาน3ดาบนะคะ ระวังล็อกซ้อนซ่อนเร้นแล้วก็ถูกแทงข้างหลังนะคะ การนอกใจกันในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่า อีกหนึ่งกรณีก็คือ คนที่ <coughs> คุณรักเนี่ยค่ะเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหย่าร้างมาแล้วนะคะหย่าร้างหรือว่าผิดหวังมาแล้วแล้วมามอบความรักให้คุณเกิดเป็นการเป็นแบบว่าเนี่ยค่ะไพ่สองถ้วยนะคะเหมือนว่า ให้และได้รับหรือว่าเราเจอเหมือน soulmate connection ของเราให้เราลืมนะคะอดีตที่ผ่านมาในชีวิตรักเราที่มันพังทลายที่เจอแต่คนหลอกลวงเรามาตลอดนะคะในอนาคตจะเจอคนที่ดี ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จไพ่ The World คนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะเป็นฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะต่างชาติคุณอาจจะมีการเดินทางไปอยู่แดนไกลนะคะในส่วนของตรงนี้แล้วก็ความสำเร็จนะคะเขาบอกว่า ในส่วนของตรงนี้เป็นเพิ่งเริ่มต้นเราอย่าเก็บเอาความรู้สึกนะคะความสำเร็จของเราเนี่ยให้เราเนี่ยค่ะระวังด้วยจะมีคนพูดให้ร้ายเราหรือว่าแทงข้างหลังเรานะคะในความสำเร็จของเราไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเราอย่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไปซึ่งบางทีเรามีงานมีโปรเจกต์อะไรที่เรา สร้างสรรค์ผลงานเราไว้ใช่ไหมคะแล้วไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วมีคนแทงข้างหลังเราเพราะว่าเอาผลงานของเราไปนะคะหรือว่าใครก็แล้วแต่อะไรที่ดีกับชีวิตเราบางครั้งเราไม่ควรพูดให้คนอื่นฟังเยอะนะคะในส่วนของตรงนี้เป็นความสำเร็จของเรานะ คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะจาก Universe นะจะแนะนำอะไรเพิ่มคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะในอนาคต ในส่วนของตรงนี้ค่ะ King of Cup นะคะในส่วนของตรงนี้ในอนาคตก็คือ ให้เราอะค่ะนะคะ ให้เราแบบนิ่งก็คือพลังงาน King of Cup ก็คือเป็นชาวธาตุน้ำเวลาทำอะไรก็คือให้เรานิ่งตึกตองแล้วก็ใจเย็นนะคะ The Fool ก็คือให้เราทำอะไรแบบใช้ชีวิตให้เป็นแบบชิวๆให้เราโฟไปนะคะเหมือนว่าเราอย่ากดดันตัวเราเองมากเกินไปนะคะ กดดันเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสำเร็จเยอะเกินไปแล้วก็เวลาที่เราลงทุนลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะสามเหรียญเป็นการลงทุนเพื่อความสำเร็จนะคะในส่วนของตรงนี้ก็คือให้เราดู เนี่ยค่ะการงานเราต้องลงมือทำงานแบบจริงจังนะคะเราถึงจะสำเร็จเราถึงจะได้มาค่ะนะคะในส่วนของตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นเพียงพลังงานภาพรวมนะคะที่หมอแจนทำให้เป็นแบบในอนาคตนะคะไม่กำหนดเวลานะคะ ผู้ใดที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้หมอแจนด้วยนะคะจะมีพลังงานดีๆพลังงานบวกมาให้ทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นของพลังงานกองการ์ด เด็กน้องชมพูนะคะ ครอบครัว และตัวคุณนะคะในอนาคตจะเป็นเยี่ยงไรบ้างนะคะในส่วนของตรงนี้ มีไพ่ Ace of Wands นะคะ เป็นการที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะการงาน คุณบริหารคุณทำได้นะคะ The Strength นะคะ The Strength เป็นพลังงานของชาวราศีสิงห์จะมาแรงนะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งที่แกร่งที่เอาอยู่ทุกอย่างอะค่ะ คือคุณทำได้ทั้งงานนอกบ้านและงานในบ้านนะคะ ในส่วนของตรงนี้ คุณต้องเป็นคนที่เหนื่อยแล้วก็คือเป็นคนเก่งอะค่ะ คนเก่งก็ต้องเหนื่อยใช่ไหมคะ เหมือนในครอบครัวคุณเป็นทัพหน้าค่ะ เป็นแม่ทัพนะคะ ไม่ได้เป็นเสบียงด้านหลังนะคะ ถึงแม้คุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นช้างเท้าหน้านะคะในบ้าน The High Priestess นะคะ ใน High Priestess เนี่ยมันจะมีความน้อยใจในครอบครัว ตัวคุณจะน้อยใจนะคะ น้อยใจในความสัมพันธ์ที่น้อยใจในครอบครัวว่าคุณต้องทำอะไรทุกอย่างเลย ก็คือหมายถึงว่าทำงานนอกบ้านทำงานในบ้านนะคะคือคุณเป็นหัวแรงหัวแรงใหญ่ในครอบครัวเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ไม่ว่างานเงินความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็มีอาการน้อยใจกับคนในครอบครัวของคุณด้วย ไม่ว่าคนรักพ่อแม่สามีอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ Queen of Swords มีการพูดไม่ดี เวลาที่คุณทำอะไรไม่ได้ มีการพูดไม่ดีให้คุณด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในอนาคตจะไปเป็นแบบนิ่งๆยังเฉยๆอยู่เงียบๆนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาหาแล้วก็คือยังเป็นการดูใจกันอยู่นะคะ ในส่วนของตรงนี้ ระวังระวังด้วย ถ้าเป็นคนไหนเป็นคนโสด ระวังความสัมพันธ์ไม่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ก็คือคุณอาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ คือยังไม่ได้ลืมอดีตไปนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในอนาคต คุณยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกใครนะคะ อยู่นิ่งๆของคุณ ทำงานทำเงินไปก่อน เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่โดนหลอกที่ทิกกี้คุณนะคะ ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จของคุณ The Lover นะคะ ในส่วนของตรงนี้เวลาคุณทำงานทำเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ จะมี partner buddy นะคะ มาคอยช่วยเหลือนะคะ เป็น The Lover นะ มันจะมี2ทางเลือกบางคนทำงาน2อย่างนะคะ ในส่วนของตรงนี้ Knight of Wands นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะมีพลังงานที่เป็นผู้ชายที่มาคอยช่วยเหลือเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ ที่เขามามอบความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ เป็น Two of Cups คือมีคนรักหรือว่ามีคนที่เข้ามาเสน่หาตัวเราอะค่ะ คอยช่วยเหลือนะคะ ในส่วนของความสำเร็จนะคะ ให้เปิดใจคุยเปิดใจคบดีๆ แล้วก็เป็น Three of Swords นะคะ ในส่วนของตรงนี้ แต่บางครั้งคนที่เข้ามาชอบเราที่มาคอยช่วยเหลือเราเรื่องการงานเรื่องการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นคนที่เราไม่ได้รักนะคะจะเป็นแบบนี้ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่า อันนี้ก็คือบางครั้ง คนที่เข้ามาแล้วมาช่วยเหลือความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเขาอะอาจจะมีบุคคลของเขาอยู่แล้ว หรือว่าเป็นตัวเลือกเราเป็นตัวเลือกของเขานะคะ มาพบรักกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้ แล้วมันจะทำให้เราอะก็คือสามดาบเนี่ยมีอาการแบบว่าเสียใจผิดหวังอยู่บ้างนะคะ ในส่วนของ เหมือนว่าเราอะเป็นบุคคลที่3เป็นตัวที่3หรืออะไรของเขาในความสำเร็จด้วยก็ได้นะคะ ต้องระวังด้วย จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมของจักรวาลไหมนะคะ ในอนาคตนะคะ ขอพลังงานไพ่ค่ะ คำแนะนำเพิ่ม ในส่วนของตรงนี้ก็คือคำแนะนำเพิ่มก็คือในอนาคตเนี่ยก็คือมันจะมีเงินก้อนใหญ่นะคะเวลาที่คุณได้เงินก้อนใหญ่นะคะในส่วนของตรงนี้ก็คือให้คุณบริหารจัดการเงินให้ดีในอนาคตคุณร่ำรวยนะคะเป็นคนโชคดีนะคะกองนี้อาจจะได้เงินได้อะไรมาจากความรักความสัมพันธ์ที่ได้มาแบบฟุกๆนะคะ Queen of Cup นะคะในส่วนของตรงนี้ กองนี้ก็คือจะรู้สึกเหมือนโชคดีเหมือนมีคนมารักมาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเยอะหลายคนเป็นคนที่ทรงเสน่ห์นะคะพลังงานเพิ่มเติมก็คือให้คุณเนี่ยก็คืออย่ามัวแต่ทำแต่งานมากเกินไปให้กลับมาดูแลใจตัวเองด้วยแล้วก็ให้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็พัฒนาชีวิตแล้วก็จิตวิญญาณของตัวเราเองด้วยนะคะก็คือหมายถึงว่าออกมาอยู่กับตัวเองบ้างบางทีคนอื่นเข้ามาในชีวิตเราเยอะเกินไปทำให้เราอะไม่ได้กลับมาดูตัวเองหรือว่ามีความสุขกับตัวเราเองกับใจเราเองเนี่ยค่ะก็คือมันจะเป็นบุคคลภายนอกที่เข้ามาวุ่นวายกับตัวเราเยอะเกินไปนะคะในส่วนของตรงนี้เนาะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นพลังงานภาพรวมนะก็คือ3 deck จบไปนะคะหมอแจนขอบคุณทุกคนมากนะคะ FC ที่รักที่กดกระดิ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปที่จะเป็นไดอารี่รักนะคะ หมอแจนกำลังทำอยู่เนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้บุคคลท่านใดที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ใช่ไหมคะไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้หมอแจนเชื่ออย่างนั้นแปลว่าจักรวาล universe นะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวท่านนับถือได้มอบหรือส่งข้อความ message ข่าวสารมาถึงท่านผ่านหมอแจนนะคะหมอแจนคุณก็ได้มารับรู้และรับฟังอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับรู้ข่าวสารข้อความน้อยนิดอย่างน้อยนะคะก็คือเพื่อเป็น guideline โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะไพ่ไม่ใช่การดำเนินชีวิตของคุณทั้งหมดนะคะตรงนี้ฟังเป็นเพื่อความบันเทิงหรือเป็นเพื่อ guideline นะคะในส่วนของตรงนี้ชีวิตคุณต้องดำเนินเองคุณต้องเลือกเองนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ